ปั่นไซโค้งทุกเรื่องราวปั่นๆของฟุตบอล by สามสี่ห้า Sport
ก่อนไปดูเรื่องราวทั้งหมดฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งตั้งเป็นรายการโปรดเพื่อจะไม่พลาดทุกคลิปของปั่นไซโค้งด้วยนะครับ
อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซโค้งสำหรับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ขอนำเสนอในเรื่องราวเผยเหตุผลมิไฮโล มูดริคหักอกปืนใหญ่ปานใจซบเชลซีลุ้นมันเหมือนอยู่ในสนามจริง by สามสี่ห้า Sport นอกจากจะมีดราม่าในเรื่องของการซื้อขายและครับระหว่างอาร์เซน่อลกับเชลซีนะครับสองคู่แข่งร่วมกรุงลอนดอนของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับหลังจากที่สโมสรเชลซีเนี่ยปาดหน้าคว้าตัวมิไฮโล มูดริคครับปีกวัย ยี่สิบสอง ปีชาวยูเครนจากชาตาโดเนตนะครับมาร่วมทีมทั้งที่ก่อนหน้านี้นะครับตัวนักเตะเองก็อ่อยอาร์เซน่อลเต็มที่ครับมีการโพสต์ ไอ จี นะครับว่าชื่นชมมิเกลอาร์เตต้าเหลือเกินแต่สุดท้ายก็ไปอยู่กับเชลซีซะอย่างนั้นครับโดยค่าตัวของมิไฮโล มูดริคนะครับอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยล้านยูโรครับแบ่งเป็นเงินค่าตัวเพียวๆเจ็ดสิบล้านยูโรบวก add-on อีกสามสิบล้านยูโรครับซึ่งดีลของมิไฮโล มูดริคครับก็จริงๆแล้วไม่ใช่ดีลธรรมดานะครับเป็นดีลที่มีความลึกลับซับซ้อนมากมายครับมีดีลที่มีความหลากหลายนะครับในเรื่องของเงื่อนไขต่างๆนะครับส่วนจะมีอะไรกันบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยครับเซอร์เกย์พิลกินครับ ซี อี โอ ของชัคตาร์โดเนตนะครับก็ออกมาชี้แจงนะครับว่าจริงๆแล้วอาร์เซน่อลก็ยินดีจ่ายเงินค่าตัวให้กับมิไฮโล มูดริคครับในราคา rate เท่ากับเชลซีทุกประการครับแต่ทว่ามันมีความแตกต่างกันครับในเรื่องของการชำระเงินนะครับมันมีความแตกต่างกันในเรื่องของเงินโบนัสซึ่งจริงๆแล้วนะครับค่าตัวรวมเนี่ยมันเป็นจำนวนเงินที่เท่ากันนั่นก็คือหนึ่งร้อยล้านยูโรหรือว่าแปดสิบแปดล้านปอนด์นั่นเองครับโดยเซอร์เกย์พิลกินครับ ซี อี โอ ของชัคตาร์โดเนตนะครับก็ออกมาเปิดเผยนะครับเมื่อคุณมองดูดูรายละเอียดของเงินก้อนแรกแล้วก็โบนัสมันต่างกันครับใช่ครับเงินโบนัสในกรณีของเชลซีมันมีความเป็นไปได้มากกว่าพวกเขาจริงจังมากกว่าแล้วก็มันยุติธรรมดีสำหรับชัคตาร์โดเนตครับซึ่งตามประษาชาวบ้านก็พูดง่ายๆเลยครับก็ต้องการเงินไว้ก่อนนะครับเชลซีให้เงินค่าเซ็นเยอะให้แป๊ะเจ๊เยอะก็เสร็จเชลซีไม่ใช่เรื่องแปลกอย่างใดในวงการของฟุตบอลครับอย่างไรก็ตามครับมิไฮโล มูดริคเนี่ยจะยังไม่ได้เล่นให้กับเชลซีนะครับหลังจากที่ย้ายทีมเรียบร้อยแล้วครับโดยเชื่อว่ามิไฮโล มูดริคจะได้ลงประเดิมสนามให้กับสิงโตน้ำเงินครามครับในเกมที่จะบุกไปเยือนลิเวอร์พูลในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ครับและที่บอกว่าดีลของมิไฮโล มูดริคเนี่ยมีความลึกลับซับซ้อนนะครับมีเบื้องลึกเบื้องหลังมากมายก็เพราะว่าสัญญาเขาเนี่ยเกี่ยวเนื่องกับเรื่องการมุงการเมืองเรื่องของสงครามด้วยนั่นเองครับโดยหลังจากที่เชลซีครับเปิดตัวมิไฮโล มูดริคนะครับมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการนะครับทางรีนัทอักเมตอฟครับประธานสโมสรชัคตาร์โดเนตในลีกของยูเครนนะครับก็ได้ออกแถลงการครับชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับการย้ายทีมของมิไฮโล มูดริคครับโดยอักเมตอฟครับเปิดเผยนะครับว่าก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะขอขอบคุณอารยประเทศครับที่ช่วยเหลือยูเครนนะครับวันนี้เราสามารถพูดคุยเกี่ยวกับฟุตบอลยูเครนได้แล้วนะครับต้องขอขอบคุณกองทัพยูเครนประชาชนชาวยูเครนและก็การสนับสนุนอย่างล้นหลามครับจากอารยประเทศครับความพยายามที่จะร่วมมือกันครับที่เราจะเอาชนะความชั่วร้ายนะครับที่เข้ามาในบ้านเมืองของเราครับเขาไม่เคยปกปิดความฝันตัวเองนะครับที่อยากคว้าแชมป์ยุโรปมันหมายความว่าผู้เล่นอย่างมิไฮโล มูดริคควรจะได้มีส่วนร่วมกับสโมสรยักษ์ใหญ่ที่มีประสบการณ์มากมายในเวทียุโรปอย่างเชลซีครับใเราจะเล่นเกมกระชับมิตรกับเชลซีที่ดอนบัสอารีนาในกรุงโดเนสประเทศยูเครนครับและถึงตอนนี้ครับโปรเจกต์ของเขานะครับนั่นก็คือการนำเงินที่ได้จากการขายมิไคโล มูดริคให้กับเชลซีครับมาจัดสรรเงินนะครับอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบจุดห้า ล้านปอนด์ครับเพื่อช่วยเหลือเรื่องของการทหารนะครับกองกำลังป้องกันประเทศและก็ครอบครัวของพลทหารเหล่านั้นครับเงินดังกล่าวครับจะถูกใช้ครอบคลุมตามความต้องการที่แตกต่างกันครับตั้งแต่การให้การรักษาทางการแพทย์นะครับเข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลครับแขนขาเทียมนะครับรวมไปถึงการสนับสนุนทางด้านจิตใจไปจนถึงการคำร้องขอจำเพาะเลยทีเดียวครับโดยการเซ็นสัญญาของมิไฮโล มูดริคนะครับเซ็นกับเชลซีนานถึง เจ็ด ปีครึ่งเลยทีเดียวครับเช่นเดียวกับเบอร์ดูบาเดชิลนะครับเซนเตอร์ฮาฟวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่ย้ายมาจาก อาร์ เอส โมนาโกนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่แฟนบอลหลายคนสงสัยเหมือนกันครับว่าทำไมเซ็นยาวขนาดนั้นครับสำหรับเชลซีครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับส่วนใหญ่สโมสรจะไม่ค่อยเซ็นสัญญาระยะยาวกับนักเตะสักคนหนึ่งครับอย่างมากก็จะเซ็นสัญญายาวๆสักราวๆห้าปีนะครับอาจจะมีออปชั่นพิเศษในการต่อสัญญาออกไปครับแต่ทว่าเชลซีเจ็ดปีครึ่งตูมเดียวแบบนี้เนี่ยแทบไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับโดยคิแรนแม็กควายครับผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินของวงการฟุตบอลนะครับอธิบายถึงสาเหตุในเรื่องดังกล่าวเอาไว้ทาง Sky Sport นะครับบอกว่าสิ่งที่เชลซีตัดสินใจทำครับคือการกระจายต้นทุนสำหรับนักเตะนะครับโดยการเซ็นสัญญาในระยะยาวมากๆครับเช่นสัญญากับมูริกครับก็เป็นเวลา แปด ปีครึ่งด้วยกันครับมันคือการจัดการกับระบบบัญชีและก็กฎการเงินหรือว่า Financial Fair Play นั่นเองครับคือคุณมีต้นทุนอยู่ แปดสิบแปด ล้านปอนด์ครับก็แบ่งออกไปเป็นระยะเวลา แปด ปีครึ่งนะครับเมื่อทำแบบนี้ก็จะตกเพียงประมาณ สิบ ล้านปอนด์ต่อปีเท่านั้นนะครับดูเหมือนว่ามันจะเป็นแผนการของเชลซีครับที่พวกเขาคว้าตัวนักเตะมาตลอดในระยะหลังครับโดยเชลซีครับใช้เงินไปกว่า สี่ร้อย ล้านปอนด์นะครับกับนักเตะใหม่ถึง สิบห้า รายแล้วครับนับตั้งแต่ทอดโบลี่เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรนะครับโดยเป็นส่วนผสมระหว่างนักเตะดาวรุ่งที่อายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปีครับกับนักเตะมากประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นราฮิมสเตอร์ลิงนะครับคาลิดูคูลิบาลีรวมไปถึงปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองครับถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้ สาม ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซโค้งเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ